บูมโดนัทมาออกโรงทานที่วัดดอนทรายจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวันนี้เป็นวันกฐินวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ ตอนนี้กำลังแจกนะครับสามร้อยชิ้นใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับจะหมดแล้วนะครับ บูมโดนัทนะครับ หมดยัง เชิญเลยครับแจกฟรีนะครับ ครับหยิบได้เลยครับ หยิบได้เลยครับฟรีนะครับบูมโดนัทมาเอง ฟรีครับเชิญครับ